คนเก่าเล่าอดีตเล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจประวัติศาสตร์หนไหนฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลอดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะท่านผู้ฟังคะมาแล้วมาแล้วนะคะช่วงคนเก่าเล่าอดีตค่ะช่วงคนเก่าเล่าอดีตนะคะวันนี้วันที่8พฤศจิกายนค่ะคนเก่าเล่าอดีตเดินทางมาถึงตอนที่90แล้วนะคะวันนี้อาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะจะได้มาเล่าเรื่องพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์กับเมืองพิษณุโลกนะคะตอนนี้เป็นตอนที่รัชกาลที่9และรัชกาลที่10แล้วนะคะส่วนรายละเอียดค่ะไปติดตามได้กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยครับ
ค่ะเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ครับผม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระองค์ท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชสมบัติยาวนานที่สุดในราชวงศ์จักรีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ทุกท่านที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เกิดในรัชกาลที่ 9และว่าโดยทรงครองราชสมบัติมายาวนานที่ว่านี้นะครับก็ได้มีโอกาสได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมประชาชนในทุกพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรไทย พร้อมด้วยพระราชทานโครงการพระราชดำริ เพื่อพัฒนาประเทศไทยของเราเนี่ย 4,000 กว่าโครงการด้วยกัน สำหรับจังหวัดพิษณุโลกนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9ได้เสด็จมาทรงเยี่ยมประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลก 13 ครั้งด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ในครั้งแรกเนี่ยปีพุทธศักราช 2501 2501 ได้เสด็จ พร้อมด้วยพระบรมราชินีในขณะนั้นเพื่อสักการะ และก็สมโภชพระพุทธชินราช ใน ประวัติศาสตร์บอกว่าทรงเปลื้องพระภูษาถวายพระพุทธชินราชด้วย จากนั้นก็ได้เสด็จไปที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมซึ่งตั้งอยู่ในเขตพระราชวังจันทร์ ได้ไปถวายสักการะ ศาลเทพารักษ์ตอนนั้นสมัยนั้นเรียกว่าศาลเทพารักษ์แล้วนะครับ
ค่ะ
พร้อมด้วยพระราชทานแนวพระราชดำริในการก่อสร้างพระบรมรูปและก็ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็มีในคราวนั้นได้เสด็จไปเปิดที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลกหลังเก่า แล้วก็ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมราชินีไปที่น้ำตกวังนกแอ่น ทรงพระเกษมสำราญเป็นอย่างยิ่งที่น้ำตกวังนกแอ่น ต่อมาน้ำตกวังนกแอ่นก็กลายเป็นน้ำตกสักกุโนทยานมาจนทุกวันนี้ ในหลายคราวก็เสด็จเยี่ยมประชาชนนะครับ เสด็จเยี่ยมประชาชน โดยเฉพาะในคราวนั้นได้เสด็จไปถึงโรงพยาบาลพุทธชินราชเพื่อทรงเยี่ยมคนไข้ในโรงพยาบาลพุทธชินราชที่ตึกอนันทมหิดลด้วย
ค่ะ
และก็ทรงเยี่ยมประชาชนที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จ เข้าอย่างเนืองแน่นเลยนะครับในทุกที่ที่เสด็จไปถึง ในปี 2505 ได้เสด็จ มาทรงเปิดศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมอยู่ในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม เดิมก็ทราบกันอยู่ว่าตั้งอยู่ในพระราชวังจันทร์ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ว่านี้ก็เป็นเรื่องราวที่ได้ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริไว้นะครับ วันที่เปิดศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พระราชวังจันทร์เนี่ย เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2505 อันเป็นวันกองไทยด้วยในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
มีอีกหลายครั้งหลายคราด้วยการที่เสด็จมาที่เมืองพิษณุโลก เพื่อทรงเยี่ยมทหารบาดเจ็บจากการสู้รบกับคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น พร้อมด้วยพระราชทานสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารที่บาดเจ็บ แล้วก็หลายครั้งด้วยการที่เสด็จมาพระราชทานธงลูกเสือชาวบ้าน พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยวิชาการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เสด็จมาประชาชนก็มาถวายการต้อนรับเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่นทุกที่เลยคุณพัชรินทร์
ค่ะ
ได้เสด็จมาพระราชทานสิ่งของเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านอีกหลายครั้งด้วยกัน รวมทั้งได้เสด็จไปทอดพระเนตร ปัญหานิคมทุ่งสารที่พรหมพิรามนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมีความรุนแรงหลายคนที่เป็นคนรุ่นเก่าคงคุ้นเคยกันอยู่ปัญหาเรื่องของทุ่งสารที่พรหมพิรามนะครับ แล้วก็พระราชทานสิ่งของช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม ที่พรหมพิรามด้วย สถานที่ที่พระราชทานสิ่งของช่วยเหลือพี่น้องชาวพรหมพิรามปัญหาน้ำท่วมสถานที่ตรงนั้นก็คือหลังสถานีรถไฟพรหมพิรามตรงลานตรงนั้นแหละนะครับ
ค่ะ
ในปี 2525 ได้เสด็จมาทรงเป็นองค์ประธานเปิดเขื่อนนเรศวรที่อำเภอพรหมพิราม อันเป็นเขื่อนขนาดใหญ่เป็นเขื่อนชลประทานขนาดใหญ่แล้วนะครับ ในคราวเสด็จที่เปิดเขื่อนนเรศวรในคราวนั้น ก็ได้มีการพระราชทานแนวพระราชดำริการก่อสร้างเขื่อนกั้นลำน้ำแควน้อยที่อำเภอวัดโบสถ์ ซึ่งต่อมาอีก 20 ปีกรมชลประทานก็ได้สร้างเขื่อนที่ว่านี้แล้วเสร็จ พระองค์ได้พระราชทานนามว่าเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน แปลว่าเขื่อนที่ นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่พื้นที่ แม้ในภายหลังซึ่งได้ทรงชราภาพแล้วก็เริ่มพระประชวรแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังทรงให้มีการ ลงรักปิดทองพระพุทธชินราชอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในขณะนั้นในคราวนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารคือรัชกาลปัจจุบัน ก็ได้เสด็จแทนพระองค์มาทรงลงรักปิดทองพระพุทธชินราชสวยงามมาจนทุกวันนี้ ในส่วนของรัชกาลที่10รัชกาลปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เสด็จมาทรงงานในพิษณุโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโดยเสด็จ พระราชตามพระราชบิดามาทรงงานในเมืองพิษณุโลกอยู่หลายครั้งด้วยกัน และเมื่อได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วหลังสุดนี้ ได้เสด็จมาสักการะพระพุทธชินราช และก็ทรงเปิดศาลจังหวัดพิษณุโลกหลังใหม่ ที่เห็นในปัจจุบันนี้เลยนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะได้ทรงมีการปฏิบัติพระราชกรณียกิจอีกยาวนานขอพระองค์จงทรงพระเจริญ วันพุธหน้าจะเสนอเรื่อง 417 ปีกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
คงจะมีหลายตอนนะคุณพัชรินนะมันยาวนานอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะ
คงจะได้เล่าถึงกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ ความยิ่งใหญ่ว่าโอ้โหสมัยนั้นนี่กรุงศรีอยุธยาถือว่าเป็นมหานครยิ่งใหญ่มากในเอเชีย
ค่ะ
จะเล่ากันตั้งแต่เริ่มการก่อตั้ง แล้วก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆรวมไปถึง ความตกต่ำสุดของกรุงศรีอยุธยารวมถึงความเจริญสูงสุด แล้วก็จะสรุปสุดท้ายอีกหลายๆตอนว่าทำไมกรุงศรีอยุธยาซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองสูงสุด
ค่ะ
417 ปีถึงล่มสลายลงได้ เริ่มวันพุธหน้าเป็นต้นไปโปรดติดตามฟังขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวท.พิษณุโลก โทรศัพท์ 055 267 049 หรือเพจ Facebook สวท.พิษณุโลก